นี่เลย
นี่มันตึง
โอ้โห
เหี้ยแล้วเนี่ย
เอ้ยกูว่ากูได้ภาพหน้าปกเลยสัส
เลยเย้ยเต้นบัลเล่ในดิสโก้บอลแล้วหมุน
โอ้โหก็ดีอ่ะ
รวยเย้ย
จบไรสัส ไปไหนกันน่ะ
เราต้องรอซื้อของแป๊บนึงนะกิดี้สัญญาละ
เอาของซื้ออะไรเหรอ เปิดพ่อแม่ง เอ้ยนี่มัน
เฮ้ย ไปเอามาเอาของกูมา
เฮ้ย
กดปิดเซิร์ฟได้สัตว์
เดี๋ยวไล่คิมหายไปไหน
ปะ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 
เออ คิม
ว่าไง
ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้
อ๋อซื้อของซื้อของ
น้ำทะเลหนาวจังเลย
ไอ้เฮียมิกตายตรงนี้มันเสียตังค์ไอ้สัส
<laughs> โดน
โอ
จริงไหม้
ยไอ้เวนเอ้
หักเปอร์เซ็นต์กันหมดเลย
ยไอ้เวนเอ้
เฮ้ยเรามีวิธีไงแล้วตายตรงไหน
ย
ใคร
มันตายกลางน้ำพี่
มันเปิดประตูข้างล่าง
ฮะ ตรงไหนนะ
มันตายกลางน้ำพี่
เอ้าด้านล่างเหรอ
ใครมันเปิดท่อ
ใช่พี่มัน
โอ
อ๋อไอ้เหี้ยค้นเปิดท่อมันอยู่ตรงนี้
เปิดท่อ
นี่ไง
เฮ้ย อ๋อ
พี่มิก
กูแค่เปิดทิ้งไว้ดักควายเฉยๆ
ไอ้มิก
ใครมันเปิดท่อ
เดี๋ยว
ไอ้
โอ้แล้วแกเปิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าจะมีใครตก
200ไอ้มิก200กู
ไปทางหลังเฮ้ย
อ่ะใครอยากเข้าก็เข้าไอ้เหี้ยใครอยากเข้าเข้า
เว้ยกูก็
เอเมนไอ้สัตว์
ราชาอันไดยิป
รอดูซิมันจะออกไหมเฮ้ยฟ้าผ่ากุญแจนะระวัง
ผมว่าแตกแล้วว่ะ
โอ้ยเจ็บ แม่งโดนสะเก็ดไฟ เฮ้ยผ่าอะไรอ่ะคนตรงนู้นอ่ะ
ผมว่าไอ้สองตัวนั้นมันแตกแล้วแน่นอนเลย
ใช่เหรอ โอ้มึงผ่าอะไรแรงแท้วะกูเอามาหลบนี้ก่อนแล้วกันเอออ้าว ฮัลโหล เอาไม่เป็นไรกันเหรอ โอเคโอเคกูได้ยินละไอ้เหี้ย
ไอ้ฟ้องอยู่ไหน
yes yes
ไปดีกว่า
วู้ฮู้
ไม่น่าเลยนะเดี๋ยวมึงดูเกมดูนะกูเร็วกว่าสายฟ้าอีกไอ้เหี้ย กูนี่แหละความ
โอ้โห
มิกระวังพี่
เอากูหลบก่อน เอโอ้สองรอบ
รอบอีกรอบพี่
โอเคสามรอบ
สามรอบ
เอสี่รอบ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 
ให้กูกลับเถอะให้กูกลับแล้ว ไอ้เหี้ยให้กูกลับให้กูเอาของกลับเถอะไอ้เหี้ย
มีแถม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 เอ้ยโทรศัพท์ไม่นำไฟฟ้าฮะ
มาแล้วมาแล้ว ได้
มาพี่เดินถือไม้ตามเราละ
เอ้าเอ้าตายกู
เอ้า เอ้าอ๋อไฟฉาย <laughs> ไอ้เดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาศพไปเก็บก่อน
เดี๋ยวผม
พี่กุญแจไม่ต้องเก็บกุญแจไม่ต้องเก็บพี่
อ๋อโอเค
เพราะพวกผมอัปเกรดไอ้สามารถปลดล็อกด้วยมือได้ละ
ไป
อ๋อโอเคครับมีหน้าล่ะอ่ะ เราตายกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยที่เหลือ
ได้หมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
โอเคปะไปกันเถอะ <laughs> ยืนคุยอยู่นี่ตัวบินเลย
เจอกับดักพี่มิกกี้
เพื่อนกูยืนแช่สายฟ้า
กู อยากรู้ใครมันเอากุญแจวางไว้ตรงนั้น
กูยืนแช่สายฟ้าเล
พี่มิกไอ้เหี้ยแล้วฟ้าเลือกกูไงฟ้าไม่เป็นใจให้ผ่ากูเลย
ย ฟ้าเธอไม่ส่งมา
เห็นไหม
เนี่ยมากินพี่ไอเข้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียดายวะ เก็บศพไปขายก็ไม่ได้
น่าจะรู้หมดเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องเอาคนไปปิด terrain คนนึงอ่ะ
เอ้า ใช่ของด้านไหนด้านล่างห้องนั้นแม่งเยอะจริง
เพราะใคร เออ ใครว่างใครว่างไปปิด terrain ให้หน่อยสักคนนึง
ไอ้เหี้ยตั้ง 400 อ่ะ
ได้เดี๋ยวกูไปปิดให้เดี๋ยวกูไปปิดให้เดี๋ยว
ของตั้ง 400 อ่ะ
เอ๊ะ โอเค ไอ้เคมีเดี๋ยวไม่ไอ้ช่างมัน พี่
วิ่งกลับวิ่งกลับแบ็คเคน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 
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว ทำไม ไปเครียดเหรอ
เออแบ็คเคนอยู่ในห้องปืนเลย ไอ้เหี้ยแม่งขู่กูด้วยไอ้สัตว์
เครียดนี่ตัวไหนนะ
เจ้าของเยอะมากเลยนะในนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบ็คเคนอยู่กับ turret ในห้องนั่นแหละในห้องที่มีของอะ
อุ้ยทุกคนดูนั่นดิ
อะไรเหรอครับเชดเด้ไอ้เหี้ยขี่มันไปกระทืบแบ็คเคนดิ
ไม่ได้อ้าว
อ้าวอ้าว
เอายานออก
โอ้ shit
กูรู้แล้วฟาดไว้ทำเหี้ย
ไอ้เหี้ย
วู้ฮู้
หุ่นยนต์มาเหรอ
วู้ฮู้
ใช่แล้ว
ไอ้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
งานไอ้ยังไง
วู้ฮู้ Attack on Titan
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วู้
เหี้ย บินตามมาอีกโง่
โอ้มากแรงมากเลยโอ้แรงมากโอ้
แหลกเลยอ่ะ
โอ
โห
ไอ้เหี้ยแหลก
้ย
แรงเลย
เลย
เฮียคนเท่เลย
ที่คมจะระเบิดเลยสัสเนี่ยแม่
ก็เท่เลย ก็เท่
เหี้ยเท่ซ่า
เรามาตอนนี้ให้กำลังใจอยู่ชั้นบนอยู่
เหี้ยของเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรถ้าเกิดวิ่งหลบไฟได้มันก็ไม่เป็นไรหรอกโว้ยวิ่งมาดิ
เฮ้ย เฮ้ย ลองขึ้นมาดูด้านบนดิลองปีนหลังคาขึ้นมาดูดิ
ความมันระดับโลก
เนี่ย
โอ้ย
ตึมตึมตึม
ถ้าไฟนั้นส่องเห็นเรามันจะเป็นยังไงวะ
นั่นน่ะ
อ้าวก็เรียบร้อยไงที่เรียบร้อยไงเจ๊
อู้
โอ้
เฮ้ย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 
ยอย่างนี้ได้เหรอ
อู้ what the fuck what the fuck wow
เฮ้ยไอ้สองคนนั้นมาแล้ว
เปิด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 
เปิดประตูเปิดประตู
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ไอ้บอกกูเดินช้าไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคิมเมื่อกี้มันเจ็ตไดรฟ์ไปเลย
ไอ้เหี้ย มันเจ็ดไรใส่เราเลยไอ้เหี้ย
เชี่ยมันมีเสียงด้วยเหรอวะ
เหี้ยไอ้เหี้ยไหนบอกคุณเดินช้าไอ้สัตว์
เอ้ยมึงทัก
มึงไม่เคยเจอ
คิมมึงทักมันใช่ไหมเมื่อกี้ ว่าถ้ามันส่องไฟมามันจะทำยังไง
อ๋อไปดูกันไปดีกว่าไม่คุ้น
ไอ้เหี้ยแม่งพุ่งมาเลย แล้วมันเป็นจังหวะไอ้พวกเหี้ยนี้ได้วิ่งไงโอ้
ไปเราเข้าไปไหม เราบ้านละไป โกตุ้งตุ้ง
พวกมึงทิ้งกูไปไหน
ใครพวกมึงอะไรวะ
อะไรวะ
กูหาพวกมึงไม่เจอไงตอนแรก
เอา
โอ้สวัสดี
เฮ้ยคิมใครอะ
ท่อเปิด
นั่นแหละ
ว้าย
ตุ้ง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 
ตุ้ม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 
ตุ้ง
ไปเลยตอนนี้ไม่
อะไรวะ เมื่อกี้เจอเลย
ภาพจำยังชัดเจนพี่จำที่ผมตะโกนฟ้องสุดเสียงได้เปล่าอ่ะไอ้เฮียบิ๊กตายยังอ่ะ
เมื่อกี้อะไร ตัวอะไร เอ้า
มันเล่นเพลงแล้วไปดีกว่า
บิ๊ก มันเล่นเพลง
ตัวอะไรอ่ะ
เล่นเพลงแล้วเพลง
แล้วทาง
อ๋อมันเล่นเพลงแล้วเหรอ
แล้ว
ไม่เข้าทางหลักไหม
ส่งเพลง ทางหลักเป็นแล้วทางหลักเป็นแล้วอย่าใช่ใช่อย่าทางหลักมีแบ็คเก็ตไงจะไม่ได้หรอ
ทางหลักก็ไปมาแล้วไง เออ
ไหนลองกลับเข้าไปดูโอ้โห
เป็นไรวะ
เออก็เข้าไปเดินเลย
มันขึ้นว่ามีตัวอะไรอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ไหน
ไหน
เนี่ย near activate ที่อะไรเราเห็นไหม
ขึ้นเลยไม่ขึ้นนี่
near activate
ไม่
เนี่ย
มันแค่บอกหรือเปล่า
เออใช่ใช่ activity detect มีอะไรกำลังขยับอยู่ใกล้ๆ
มันจะเล่นเพลงเสร็จแล้ว
มันบอกว่ามีอะไรกำลังขยับอยู่ใกล้ๆเว้ย near activity
อ่ะมึงลองเข้าไปดูได้ความมันระดับ
กุ๊กกุ๊ก
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ที่อะไร
อยากรู้ใช่ไหมเข้าไปดู
ลองเข้าไปดูดิฟ้องเข้าไปเลย
ฟ้องไม่มึงอยากฟังเพลงไหม
ใช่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 
อยากฟังเพลงอ่ะเข้าไปเลย นี่
อยากฟังเพลงเต็มไหม
มีเครื่องเล่นเพลงหนึ่งอันอยู่ข้างในอ่ะ
น่าจะเล่นเพลงเสร็จแล้วแหละถ้ามันไม่กลับมามันตาย
<laughs>
3 2 1ก็มันตายแล้ว
เอ้ยยัง
<laughs>
เชื่อกูว่า
ไงบ้าง
ยังหรอกมั้งคิมเข้าไปดูดิ
ไอ้สองคนนะมันจะโดนเดียวสองคนเลยเหรอเออคิงเข้าไปดูดิ
เฮ้ย อ่ะพี่ไอเข้ามาแล้วพี่ไอตายแล้วเชื่อกูไหม
ไม่เชื่อ
ไม่อุ้ยสามคนเหรอบ้ามันเร็วจังอ่ะเร็วเกิน
มึงเข้าไปดูดิ เออมึงบ้าเหรอ
เออ
มันน่าจะอยู่แล้วถ้ามีคนตายมันก็หยุดเล่นแล้วดิ ไปเรากลับไปที่ยานปะ
โอ้ยพี่ซอมบี้พี่ ผมได้ผมได้
เอ้ยไม่ได้ต้องสองคนต้องสองคนเฮ้ยถอยต้องสองคนต้องสองคนต้องสองคน
เอ็ดแม่เต้นใส่ด้วยไอ้เหี้ยไปเลยไป
ต้องสองคนต้องสลับกตีถ้ามีใครโดนจับ
มันวิ่งเลย ไม่เต้นใส่ด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยซอมบี้เหี้ยเลยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยมาเต้นโชว์ซะด้วยไอ้เหี้ย
งั้นพี่เดี๋ยวถือยานแล้วถือไม้นะถือยานแล้วถือไม้เลย
โอเคโอเค
พี่
โอ๊ยหมา
ผมเห็นอะไรเคลื่อนไหวอะหมา
เดี๋ยวพี่ดูบนหลังคานะเผื่อมีตัวอะไรมา
อันนี้เขาทำอะไร
ถ้า
มีคนมาชาร์จมีคนมาชาร์จมีคน
โอ้เชิดถ้าเห็นตัวละครกำลังหมุนๆอยู่แปลว่าโดนหน้ากากนะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้มา
<laughs>
วู้ อยู่หลังคาโคตรมันเลยอ้าว <laughs> หัวติดกำแพง
เรามีข่าวร้ายหนึ่งอย่างจะบอก
ไปเปลี่ยนเสื้อให้มันไม่ส้มเดี๋ยวนี้เลย
อะไรเหรอ
ว่าไง
ว่า
ไฟฉายเราหมดแล้ว
เอ้าไม่เป็นไรไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว
หมดอะไรเนี่ยจูเนียร์
อ้าว
นี่ไง
จูเนียร์เนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ดีเลยดีเลยดี
มึงรู้ไหม ว่าทำไมกูตายบิ๊ก
ทำไม
<laughs>
ก็เพราะกูเก็บไอ้ไฟฉายสองอันเหี้ยนี่
แล้วก็โดนง่ำอยู่นะประตู
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูกำลังจะ
ไอ้เหี้ย
snap ไปดูว่าเอ้ยมันหมามันไปยังวะ snap ไปดูนั่นแหละไม่กระโดดใส่กูเลย
โอ้ พี่จะบอกอะไรนะพี่อยู่บนหลังคาพี่เห็นหมาอยู่4ตัว
เหี้ย
ใช่สี่ตัว
หมาสี่ตัวไม่โคตรตึงเลย
หมา4 ตัว
บิ๊กเรามีไฟเราบิ๊กเรามีข่าวร้ายยิ่งกว่าบิ๊ก
อะไรวะ
ดาวที่เราลงไปอีกรอบตอนนี้อีคลิปอยู่
เอางี้
<laughs>
ต้องเหลือหนึ่งคนไว้ที่ยาน
เอางี้ ใช่ฉะนั้นพี่ไออยู่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมใจพี่อยู่นี่และพี่ต้องอยู่นี่
นี่คือความหวังของ
ฮะ
มวลมนุษยชาติ
เอาล่ะพี่ไอเอาล่ะพี่ไอฟังผมนะ สิ่งที่พี่ต้องทำคือระวังหลังถ้าพวกผมยืนนิ่งนานๆไม่ขยับเลยแล้วทีนี้
อ่า
เฮ้ยพร้อม
ถ้าพี่เห็นว่าต้องมีคนมาหรือ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรแดงๆข้างยานไหม
ตัวเหี้ยอะไรก็ตามแต่มันอยู่ใกล้พี่
เช่นเนี่ยเหรอ
แม่งเริ่มเลยเอางี้สิ่งที่พี่ต้องทำก็คือ
ใช่หมายถึงอันนี้เลยพี่
พี่ต้องคอยระวังหลังตัวเองใช่ไหมมันจะมีปุ่มนี้ให้กดพี่ตามผมมาพี่ไอพี่เห็นปุ่มนี้ไหมปุ่มสีเขียวคือปิดประตูสีแดงคือเปิดประตูถ้าพี่คิดว่าศัตรูมันอยู่ใกล้ให้พี่กดเขียวแล้วมันมีพลังงานนับถอยหลังอยู่เรื่อยๆพลังงานมันชาร์จเป็นเสี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยมันมานะ ลองมันยิงเข้ามาด้านในนะ
ปิดอ่ะแล้วทีนี้พี่ไอกลับมานี่กันขั้นตอนต่อไปก็คือพี่ต้องดูกล้องปุ่มทางด้านซ้ายนี่ไหมที่
เฮ้ยเขาโดนคอยเฮดเขาโดนคอยเฮดตาม
มันให้ตามวะ
เออเขาทางนั้นเขาโดนคอยเฮดตาม ทิปหายแล้ว
อันนี้อยู่ประตูไหนอะทางพิเศษอะ
น่าจะทางพิเศษครับคอยเฮดตามเหรอเมื่อกี้เห็นในหน้าจอทางขวาเลยคอยเฮด อู้อู้
มันยิงกษัตริย์มันยิงกษัตริย์
โอ้โหแล้วมันยืนอยู่ตรงหน้าประตูเราต้องไป
ไม่ทันครับยังไงเราก็ช่วยไม่ไหวเพราะสุดท้ายแล้ว
ใช่
เขาต้องรีบออกมาอีกกันเองอ่ะ
มันมีอยู่แค่ปุ่มเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ต้องมองมีสวิตช์ซ้ายจอเห็นปะที่มันเขียนว่า switch camera E อ่ะ
มีตัวมาแล้ว
เฮ้ยมีตัวอะไรเข้าหลัง
แบ็คเคน เกือบโดนหักคอแล้ว
อุ้ย Bracken อุ้ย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 
เกือบโดนหักคอแล้วมันกำลังจะหักคอเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ปุ่มออกยานเหรอ
คันโยกคือปุ่มออกยานครับพี่
แล้วผมต้องกดอะไร
เอ่อ ถ้าทุกคนตายแล้วให้พี่ออกยานได้เลยแต่ถ้าไม่มี
กด E อ่ะเอางี้พี่ไอ้คือมันจะมีสองปุ่มตรงหน้าจอนี้
หน้าจอพี่จอข้างจอข้างจอ
ปุ่มแรกคือ ปุ่มแรกคือปุ่มล่างเห็นไหมพี่เห็นปุ่มล่างไหมเนี่ยก้มๆลงมา start ship กด E พี่กดก็ต่อเมื่อเพื่อนในทีมเพื่อนในยานหรือเพื่อนในทีมตายทั้งหมดพี่กดแล้วพี่ไปเลยนะปุ่มที่สองคือปุ่มซ้ายจอพี่เงยหน้าเข้ามาตรงจอเลื่อนมันซ้ายนิดหน่อยที่มันเป็นจุด
อ๋อ สีแดงสีขาวเหรอ
ใช่ให้กดสีขาวกดสีขาวเดียวเป็นการกดดูกล้องเพื่อนว่าแบบแต่คนแต่ไหนบ้างกดสวิตช์ไปมาต่อ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสีแดงคืออะไร
มาก็คือ สีแดงมันเป็นการปิดจอเฉยอย่าไปกดมันไม่ต้อง
อ้าวแตก
ทีนี้แตกเหรอ
ฮะ สองคนนั้นน่ะ นิ่งว่ะ
นี่จอมืดจอมืดจอมืด
เฮ้ยใครอย่าสับรัวอย่าสับรัว
อ๋อเห็นทุกคนเหรอ
ดูตามชื่อเลยบน
โอเค
อ๋อ
นิ่งไปละ
โอเค
แล้วเรายังจะไปกันอีกเหรอ
มันเดิน
โอ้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  มันมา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 
ออกไปได้นะถ้าจะไปอ้อมยานไป เอางี้จะไปผมมาเข้าของ ถามว่าจะไปไหม
ออกขวาไหมออกขวาอ้อมยาง
ขวานี่
ระวังนะด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามีด้านหน้ามีดูนมีดูนโอ้ยชิบหายแล้ว
แล้ววิ่งฉีกเลยนะ
ทำไมมันต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนวะ
อะไรพี่
กลัวแล้วไม่รู้เหรอ
หมายถึง
มันบอกโรบอทตลอดเวลาทำไมพี่เตอร์ชิปเขาอยู่คนเดียวกัน
เขาเข้าไปหลบในอาคารครับ
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นอาคารข้างนอกครับ
ตามผู้ชม
ใช่ครับนี่มีหุ่นยนต์อยู่ข้างๆเราใช่พี่
เหงา อุ้ยตุ่มแดงไปหมดน่ากลัว
โอ้ย ไม่น่ารอดอะพี่ เพราะว่าการที่เราไม่ไปน่าจะยังเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะพี่
เราอาจจะไม่โดนตัว
ยกเว้นแต่หมามันจะเข้ามาน่ะไอ้นั้นอันในใหญ่นั่นหนอนพี่อยู่ซ้ายจอเมื่อกี้
เลย
หนอนใต้พื้น โอ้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 มีตัวมา เฮ้ยทำไมตัวเราขยับเองวะเนี่ย เดี๋ยวผมถือไม้ไว้ก่อนเผื่อมีซอมบี้มา เขาวิ่งอ้อมด้านหลังครับ
ฮัลโหล
น่าจะกำลังกลับมาน่าจะไม่ไหวโอเค
อ๋อ
ไงเป็นไงบ้าง
ไอ้ใหม่อยู่ไหน
ฮะกำลังมากำลังมากำลัง
อ๋อ
ไอ้ใหม่อะ
มากำลังมา
โอเค
กำลังมากำลังมา
ไอ้ใหม่ไปไหน
ฮัลโหล
เนี่ยน่ะ
เอาใหม่วิ่งเข้าไปนู่นแล้วเหรอ
ขอไปก่อน
ไม่เขากำลังมาเขากำลังมาทางนี้เนี่ยมาละ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้มันพุ่งมาเลย
สลิปโป้ ใหม่
ไอ้เหี้ยกูเข้าไปกูเข้าไปซื้อเสียกูได้เสียงกิ๊ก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 วิ่งมาเลยสัตว์
ไหนบ้าง
เออ
เดี๋ยว
มัน
ไม่ได้ไปเลยไปเลยไปเลย
เขาตุ ไปเลยไปเลยพี่
ไม่งั้นที่เนี้ยเกินไปเกินไปเกินไป
ไม่ไหว
แม่งดักทุกอย่างอ่ะไม่ไหวจริงเกินไป
มันจะบ้าหรือไงไรเฮียใครจะไปหยิบได้วะไอสัตว์แม่งทุกตัวอยู่ที่นี่หมด
ใครจะไปเล่นทันไอ้เหี้ยยันไม่แล้วไปข้างนอกมีคือสร้างหมาตายด้วยนะเล่นเสียงหนอนด้วย
คือสิ่งที่เฮียคือใช่พี่เห็นหนอนอยู่ข้างๆเลยตอนที่กำลังเดินไปเมื่อกี้
นั่นแหละไอ้เหี้ยอีคลิปก็อีคลิปเกิ น
โคตรมันเลยเฮ้ยอยากจะบอกว่าพี่นั่งดูจอกับคุณไอโคตรมันเลยเว้ย
สมแล้วที่เป็นดาว S บวกบวก
สมแล้วที่เป็น
<laughs>
S บวกแล้วมี E ขีดแถมเข้ามาสมแล้วจริงๆ
และขายของพอไหมเนี่ยเงิน
ไม่น่าพอ
ไม่น่าพอไม่พอ
ไม่น่าพอแต่เรามีทองนะ
พี่
ไอ้เหี้ยกูกับไอ้ฟ้องอย่างไอ้เหี้ยไอ้
ฟังผม ทองอันเดียว
ไอ้นั่นไงถ้วยนี่ไงถ
ฟังกู้
วยตั้งหลายอัน
ไม่ถึง 10%ด้วยซ้ำ
มึงรู้ไหม
5%ด้วยซ้ำอะไรกิน
ถ้ามึงไปกับพวกกูอะช็อตเด็ดกีฬามันเลยเว้ย เดินผ่านป้อมเสร็จเสียงอะไรเดินตามเราตุ้ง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 คอยเฮด พอเคลียร์คอยเฮดเสร็จแบ็คเคตต่อเลย
ก็เพราะมึงไฟแล้วมึงก็ตายไงเหี้ยกูจะไปทำไมเลยสัตว์
แล้วมึงรู้ไหมมีหมา
เออ
ก็ใช่ไง
มีอาชาอันไกอี
พวกกูแม่งระทึกกับหุ่นมากไอ้เหี้ย
อาจารย์ไกยิวอะ พอของไปขาย
เดี๋ยวใคร
ว่าพออยู่นะพออยู่ของเราเยอะอยู่ เฮ้ยเฮ้
โอ้เขา
ย
ไอ้
วิ่งหนี
ออกมาออกมาพี่ไอออกมาจากตรงนั้น
พี่ลงมาพี่ลงมาพี่
นี่ถอยมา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 เร็วถอยมาเร็วถอยมาเร็ว
พี่ไอออกมาจากตรงนั้น
มันโกรธอยู่มันโกรธอยู่มันโมโหหิวอ่ะมันวันสุดท้ายแล้วไงเขาหิวแล้ว
ไอ้กูว่ามีโอกาสถึงอยู่นะ
อุ้ย
ไม่วางปุ๊บไม่เปิดเลย
โอ
โอ้ย้น้องหิวแล้วนั่นน่ะระวังของกูไม่เปิดเลยไม่ได้กดกระดิ่งเลย
ใช่เหรอ เฮียดุขนาดไหนวะเนี่ย
1,600 เพราะว่า
วาง
เต็มปะ
ทองแท่งขายไป
ไม่ได้แล้วอะ
เต็มเต็มเต็มถอยถอยของ
ยังอ่ะ
อ๋อติด
เต็มเก็บมาของเต็มเก็บมากระดิ่งทีนี้กระดิ่งทีนี้
แต่พอว่าเราขาย 600
มีระเบิดแฟลชเอาไว้ขายอยู่
เฮ้ยผมว่ากองนี้ได้เยอะกองนี้มันเต็มเลย
เฮ้ย
อุ้ยเกิน
เฮ้ยเยี่ยพอเกิน
เฮ้ยผ่านพอแล้วครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ขายไปเลย เยี่ยผ่านได้ไงวะ
พอแล้วพอแล้วเก็บเลย ดี
อันนี้มันเก็บไม่ได้แล้วเราเก็บไม่ได้แล้ว
เอ้ยเราผ่าน
ผ่านได้โอ้ย
E คลิป SS ว่ะ <laughs> S บวกอะ
ไอ้เหี้ยพวกกูแม่งโคตรตึง
ไม่มึงไปตายไม่ได้ของเลย
พี่ถือของอยู่พี่จะตายคาตรงนั้นแหละ
เอ้า เราวะ
อ๋อเหรอ
ได้ของแล้วตาย
โอ้อีคลิป S บวกบวกมันเป็นอย่างนี้นี่
ไอสัตว์ยันแม่จะรั่ว
เฮ้ยแย่ต่อไปเท่าไหร่อ่ะ
ขึ้นไม่อยู่เลยดู
โอ้โหเธอพี่พอแล้ว
โอ
ขอ้พัก
มันลงมา
6
ขอพัก
มันลงมา
7 8 9 10 11 12 13
ขอพักก่อนได้ไหมไม่ไหวแล้ว
โอ
14 15 16 10 20
้ มึงจะบ้าเออ
ขอพักก่อนได้ไหมไม่ไหวแล้ว
ไปกันซื้ออีโมดแล้วก่อนไปซื้อ